สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านทุเรียนเป็นต่อนะครับ ก็มาเคาะทุเรียนอีกนะครับ เช่นเคย ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้มาเคาะแล้วนะครับ แต่ก็อดใจไม่ไหว เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เจ้าของร้านแกะทุเรียนโชว์เลย อันนี้คือแตกท้ายรถ ไม่ใช่สุกท้ายรถนะครับ แตกท้ายรถ แก่จัดแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มันก็จะเลยความอร่อยแล้วนะครับ มันแตกท้ายรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแบบไหนกันบ้าง พี่ต่อบอกว่าวันนี้เริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูเบอร์ 80 กันก่อนเลย 80 หมอนทองนะครับ หมอนทองไม่ใช่ชะนี นี่นะครับ เป็นเบอร์ดอกนะครับ 80 บาท ราคาเริ่มต้น แล้วก็มาจบที่ตัวแพงสุดนะครับ 125 เพราะว่าตัวนี้เป็นสุกท้ายรถนะครับ สุกท้ายรถเลย แล้วก็เบอร์นี้เบอร์ที่ผมคุ้นเคยนะครับ เบอร์นี้ 120 บาท นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการเบอร์นี้กัน แล้วก็จะมีหลายราคานะครับ 90 ก็มี 100 ก็มีนะครับ หลายกองเลยนะครับ มีแต่ของสวยๆ นี่ผมชอบเบอร์นี้ อุ้ย เบอร์นี้ 120 ผมชอบเบอร์นี้นะครับ น้ำนี้ น้ำเด่นเป็นสง่า ลอยมาแต่ไกล แม่ อันนี้ก็แจ่ม อันนี้ก็แจ่ม ก็เป็นสวรรค์ของนักช็อปอย่างผมนะครับ ชอบมาก มาช้อปปิ้งทุเรียนแก่ โอ้ อันนี้ก็ 120 เหมือนกัน กองนี้เท่าไหร่ครับพี่ต่อ กองนี้ 95 บาทนะครับ จะเบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย 95 บาท พูมันเยอะนะครับ ตัวนี้พูมันเยอะหน่อย แต่ว่าผมยังไม่เปลี่ยนใจ ผมจะเอาเบอร์นี้ 120 บาท เบอร์นี้เลยนะครับ 120 เหมือนเดิม ก็อันนี้จะเป็นอาณาจักรของทุเรียนแก่นะครับ เราจะไม่พูดมากทำเพลง เดี๋ยวผมจะเคาะกันเลยดีกว่า เอาสักไม่เยอะนะครับ สัก 500-600 กิโล ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงสกลแล้วนะครับ ได้ของกลับมา 250 กิโลนะครับ ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าผมแบ่งให้พี่ชายไป 200 กิโลนะครับ ผมซื้อไว้ 450 กิโลนะครับ ได้ของประมาณนี้ครับ แสงอาจจะมืดๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่น้ำให้ทุกคนดูนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาลงรถเนาะ ก่อนที่ผมจะเอาขึ้นรถผมก็ไล่น้ำไปแล้วนะครับ รอบนึง แล้วก็ก่อนจะลงรถผมก็จะไล่น้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็เพื่อให้ทุเรียนคายน้ำนะครับ มาครับ ไล่น้ำก็ประมาณนี้เลย ปั๊บ นี่ แค่นี้ครับ ไล่น้ำนะครับ ตัดขั้วไปนิดๆครับ ไล่ตัดทุกลูกเลย เนี่ยครับ นิดเดียวเอาออกไม่เยอะเนี่ยครับ นี่บางๆเองนี่ครับ แล้วน้ำเขาก็จะดันออกมา แล้วก็ตัดไปทุกลูกเลยนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้นิดหน่อยครับ ไม่มาก แต่ก็ดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรเลย นี่ครับ ไล่น้ำไปก่อนที่เราจะเอาลงรถนะครับ ผมจะทำแบบเนี้ยไล่น้ำอยู่อย่างเงี้ยครับ ทุกเช้าครับ ทุกเช้าทุกเย็นก็ได้ แล้วแต่คนขยันนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมน้ำมันดันออกมา เห็นไหมครับ นิดๆหน่อยๆ อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ แต่ก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็ทำไปครับทุกลูก ทำทุกลูกเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ไส้ทุเรียนของเรามันแห้งนะครับ ให้เนื้อของเขาแห้ง อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ แต่ก็มันน่าจะช่วยได้แหละ <laughs> ให้ดูทรงทุเรียนนะครับ ประมาณนี้เลย 250 กิโลครับ จัดมาเบาๆ และนี่ก็คือของทั้งหมดนะครับ มีไม่เยอะนะครับ 250 กิโล ทรงก็สวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลย แสงอาจจะไม่ค่อยพอนะครับ ต้องขออภัยด้วย มันมืดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวของเก่านะครับ ตัวนี้ของเก่าเหลือเข่งนึง อันนี้ดิบนะครับ ยังดิบอยู่ ไม่เชิงว่าดิบมากนะครับ เป็นเนื้อห่ามๆ แต่มันยังทางกรอบอยู่นะครับ คนอีสานเขาจะไม่ค่อยกินเนื้อนี้นะครับ ต้องนุ่มกว่านี้หน่อย แต่ว่าเขาจะเรียกเนื้อนุ่มกำลังกินเนี่ยว่ากรอบนอกนุ่มในซะส่วนใหญ่นะครับ คือกินเนื้อกรอบนอกนุ่มในจริงๆไม่เป็น <laughs> ก็ยังทรงสวยอยู่นะครับ ร้านของพี่เขาคัดมา ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ พื้นของค่อนข้างแก่มากนะครับ คนคัดไม่เป็นไปคัดก็น่าจะได้ของดีกว่าเราไปคัดที่ตลาดทั่วไปนะครับ ไปตลาดทั่วไปเนี่ยผมไปคัดเองผมยังโดนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นของต่างกันนะครับ ถ้าใครไม่ลองขายจะไม่รู้นะครับ ตัวนี้ตัวเก่ายังสวยอยู่ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ นี่นะครับ หนามประมาณนี้เลย ก็เป็นหนามที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ หนามนี้ หนามเขียว <laughs> นี่นะครับ แล้วก็เป็นของที่มันสุกนะครับ สุกพร้อมขาย2เข่ง นี่เลยครับ 2เข่งนี้นะครับ นี่นะครับ สุกพร้อมขาย แล้วก็มีกล่องโฟมนะครับ ผมจะเอาไปส่งเนื้อนะครับ มีคนโอนตังมาจองผมไว้ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วก็มีนะครับ ผมขอเลขบัญชีเพื่อที่จะโอนคืนก็ไม่ให้ผมนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องมาหาคัดเนื้อสวยๆ เพื่อที่จะส่งให้นะครับ คนสุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้ไปส่งให้นะครับ วันนี้ เพราะว่าทุเรียนเราไม่สุกครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ถ้ามีทุเรียนสุกเดี๋ยวผมจะคัดส่งให้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ